ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้มาทานข้าวกันค่ะ วันนี้ข้าพเจ้ากับ Kung Chan นะคะ จะทำบาร์บีคิวค่ะ ให้โดโซ อ่ะ ให้โดโซ โดโซ มา ยากุ ให้ 始めましょう
うん。
やってみましょうค่ะ อันนี้ อ่ะ ยากุเดี๋ยว ค่ะ
お野菜は何を入れるんですか？
อันดับแรกนะคะ นี่ไง あのこれ
お野菜は何を焼くんですか？
これ
いや、それだけじゃなくて、お野菜は何を焼くんですか？
ค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะ อันนี้จะแกะอันไหนก่อน อ่ะ วันนี้เราจะย่างบาร์บีคิวนะคะ นี่ อันนี้ก็คือฮาราสึเนี่ย
話す。
ฮาราสึก็คือหนังอ่ะหนอตรงตรงท้องของแซลมอนนะคะ แล้วก็อันนี้มีนะคะ นะคะ มีตรงท้องของแซลมอน แล้วก็มีไส้กรอกนะคะ นะคะ นี่เดอโซ อ๋อเธอไปใต้อ่ะ อันนี้ อ่ะกระบชา เอ๊ะโทโมโรโกชิก็คือข้าวโพด
あ
แต่ข้าวโพดเนี่ยนะคะ มันมีมีข้าวโพด นะคะ แล้วมีอะไรเอ่ย どんなにありますかอ่ะยาไส้ก็เลย นี่ นี่ แล้วก็มี เอ่อ ผัก แล้วก็มีมะเขือ มะเขือ มะเขือยาวนะคะนำไปย่างนะคะ มะเขือยาว แล้วก็มีถั่วงอก ถั่วงอกก็คือมุยาชิ นะคะ ถั่วงอกนี่คือมุยาชินะคะ ส่วนโกเรเนี่ยคืออันนี้น้ำมันนั่นนี้ นั่นเนี่ยอยู่
ナス。
นัสึนะคะ นั่นคือมะมะเขือยาวนะคะ แล้วเราก็มีเนี่ยนะคะบรอกโคลีนะคะ แล้วก็มีกระหล่ำดอกนะคะ นี่ก็คือใบนะคะที่เขาส่วนมากเวลาเขาทานกับซาซิมินะคะเดี๋ยวเรามาทานสดโคเรโอนามาเอะวาเซตะ
わかりません。
เอกับซาซิมิอะไรนะอันนี้ คันคันโซอะไรวาเซตะ วาเซตะคงจะคงจังหมอไม่รู้จักอีกนะคะ ซึ่งเขาส่วนมากเขาจะทานกับโอซาซิมินะคะ
え
あの
じゃあ大葉じゃないよ、それ。
あのที่ซาซิมิอ่ะโชว์
いや、じゃないですよ。
ใช่
多分違いますよ。
ใช่เหรอน้ำมันเอะนะนี่นี่ทานไปเตะ
おさ、お、お、あの、お刺身は大葉です。でもそれ大葉じゃないよ。
ซาซิมิありますとあの
だからそれ、お、だからそれ違いますよ、多分。
一緒にうん
大葉じゃないよ、それ。
味同じ食べてあの味同じ
その色。あ、そうどうぞどうぞ。
名前何ですかでお刺身一緒に
お刺身のやつ大葉。
โอบะ
うん。
เออโอบะ
多分違うよ、それ。
โอบะนะคะ
多分違うよ。
แล้วก็ นะคะ แล้วก็นี่มีผักผักสลัดสดของญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ นี่นะคะตัวนี้นี่ผักอะไรจำชื่อไม่ได้นะคะ แล้วก็มีผักกาดแก้วนะคะ แล้วก็มีนี่ นะคะ นี่ これ何の花ですかอืม ถั่วงอกตกเสียดายจึกใส่เข้าไปหน่อยค่ะ นะคะอ่ะอันนี้เป็นกิมจิกิมจิทำเองนะคะใช้อันนี้กิมจิแล้วก็มีแครอทนะคะนี่โกโบนะคะ อันนี้เราซื้อมานะคะที่เขาทำเป็นสลัดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีนี่ค่ะ เอ่อกะหล่ำปลีนะคะ ส่วนนี่ ซอสเอ่อน้ำจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดทำเอง มะเขือเทศสดนี่นะคะแล้วก็มีซุปซุปซุปสาหร่ายซุปสาหร่ายนะคะแล้วก็ตัวนี้ค่ะภูมิใจอันนี้เรามาทานสดนะคะอันนี้ก็คือเอ่อวาซาบินะคะ นะคะวาซาบินะคะ วาซาบิสดนะคะกินทั้งต้นเลยค่ะกินทั้งต้นนะคะเขาเป็น นี่นะคะนี่ค่ะเรามาทานสดนะคะ นะคะนี่ตรงนี้ค่ะตรงนี้วาซาบิตรงนี้ ตรงเนี้ยตรงนี้ทานสดหมดเลยเนี่ย นี่คือวาซาบิสดนะคะ วาซาบิสด วาซาบิสดนะคะ เดี๋ยวทานสดเลยค่ะ นี่นะคะ เขาจะแค่เนี่ยเป็นวาซาบิสด นะคะ เป็นพืชน้ำนะคะ เขาจะปลูกคล้ายๆใบบัวบกอร่อยค่ะเนี่ยอ่ะ อืม อืม ทานสดค่ะเดี๋ยวมาทานสด วาซาบิอืม นะคะ อืม แล้วก็อันนี้ไม่รู้ราคา นะคะ ค่ะ นะคะถั่ว อืม นะคะ แล้วก็ อืมเดี๋ยวมาดูนี่ค่ะมีนี่อีก มีขนมอ่านี่นี่ซุปสาหร่ายซุปสาหร่ายนี่ขนมปัง ขนมปังลดราคาจากสองร้อยเยนสองร้อยสิบหกเยนลดเหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดแปดศูนย์ เยนนะคะ ขนมปัง นะคะเพราะหุงข้าวไม่ทันอันนี้เป็น มีเป็นเอ่อเขาเรียกนะคะผลไม้แห้งนะคะ นะคะ เออ
エゴマの葉。
ฮะ
エゴマの葉。
อ่าเองเองอ๋อใบงา
が違います。
ใบงานะคะอ่ะคุงจังเอามาแก้ให้นะคะอันนี้นะคะไม่ใช่ที่ทานกับซาซิมินะคะเขาเรียกเป็นใบเหมือนกับใบงาค่ะ นั่นนี่เองเอง
エゴマの葉。
เองเองเองโอ
エゴマ。
เอโกมะโนหะนะคะเป็นใบของงานะคะนี่นะคะ
うん。
นี่ นะคะอันนี้นะคะ นะคะอันนี้อันนี้คุงจังกำลังเติมเติมผักนะคะย่างเข้าไปนะคะ นี่นะคะ อ่ะกลับมาดูที่ขนมปังของเราขนมปังนี่ก็เป็นขนมปัง นะคะอันนี้เป็นเอ่อ เอ่อมีเป็นขนมปังแล้วก็ อันนี้โอนามาเอะนั่นนี่ฟูรินชีสชีสかな
フルーツスティック。
อ่า fruit stick นะคะ fruit stick เป็นผลเป็นผลไม้แห้งนะคะเป็นนะคะผลไม้แห้งนะคะ ผลไม้แห้งกับ เอ่อเป็นแท่งขนมปังอัดผลไม้แห้งนะคะแล้วก็ Kung Chan ซื้อเอาเบนโตะมาด้วยนะคะเป็นไก่ย่างนะคะไก่ย่างกับข้าวนะคะข้าวไก่ย่างเพราะว่าหุงข้าวไม่ทัน นะคะ อืม อ่าอันนี้อีก เดี๋ยวเราเอานี่มานะคะเดี๋ยวเราจะมาทำนี่ โกมะ เขาเรียกอะไรนะโกมะ
うん
โกมะไออะไรนะ แตงกวาควิลิจะมาทำกับตัวนี้
うん。
ตัวนี้ตัวนี้
たたききゅうりの素。
ฮะ
たたききゅうりの素。
เออทาทาคิวริโนโมโตะนะคะเดี๋ยวเรามาทำตัวนี้นะคะ นี่ ตัวนี้ นะคะ แพ็ค นะคะนี่ซอสทานกับสลัด กับเครื่องปรุงนะคะที่ไม่พอนะคะ ว่าแล้ว โอเค อันนี้กล้วยสกัดซะที่นะคะเดี๋ยว Kung Chan ทำให้หมดเลยก่อนอื่นก็เช็คเขย่าเขย่าขวดก่อนนะคะ แล้วก็วิธีทำนะคะ ใช้ตัวนี้
ます。ちょっとよ、これは。
ใส่ไปนิดเดียวนะคะเพราะเขาจะไม่ชอบเค็ม
はい。
私、違う温めよ。มาเซรุ นะคะ
混ぜます、混ぜます。
แล้วก็คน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 นะคะมาเซรุก็คนคนคน มาเซมาเซ
はい、できました。どうでしょう。
終わった？
うん。
ชิมสิ เขาต้องเอาไปผัดด้วยเหรอ
ちょっと足んないかな。
อืม อืม もっと入ってください。うん。うん。ใส่ซอสนะ
もうちょっと。
คลิกคลิกคลิกอ่ะ もっともっと。うん。
失礼します。
うん。乗せてください。
あ。
อ่ะ
はい、どうぞ。
うん。เช็คสิ อืมโอเคแต่จริงๆอ่ะเรามีเนี่ย เรามีงานน่าจะใส่เพิ่ม มีงาสด อืม อืมอร่อย อืมอร่อยโอเคโอเค
うん。
เอ๊ะของ Kung Chan เป็นนิกุไม่เหรอ
肉あるよ。
อืมอันไหนนิกุแล้วก็อืมของ Kung Chan เป็นนี่ค่ะเป็นหมูจะทำหมูย่างบุตะですか
豚です。
อ่าวันนี้ Kung Chan จะกินเป็นหมูนะคะเพราะว่าวันนี้กินนะคะ Kung Chan ทานเป็นข้าวนะคะไก่ย่างแล้ววันนี้ซื้อเป็นหมูแพ็คมานะคะของข้าพเจ้าซีฟู้ดนี่คงอิ่มมากอันนี้วันนี้ก็เลยไม่เอานะคะนี่ นี่ Kung Chan วันนี้เป็นหมูนะคะอันนี้อันนี้ซื้อเป็นหมูแพ็คมานะคะหมูนะคะเดี๋ยวมาย่างหมูนะคะวันนี้เมนูวันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวมาทานบาร์บีคิวกันดีกว่าเดี๋ยวกินอันนี้สิอยากทานโอ้ซุปยังไม่ได้ทำเอาซุปก่อนขอสดขอสดน้ำซุปร้อนๆนะซุปสาหร่ายซุปสาหร่ายค่ะนี่สาหร่ายนะจ๊ะเห็นไหมสาหร่ายค่ะเดี๋ยวลองซุปสาหร่ายก่อนอืมอืมอืมうん、もう、いっぱい、いいよ。気をつけてほしい。อือฮะอืมนะคะอันนี้ก็เป็นซอสกิมจินี่โกโบโกโบนี่ช่วยถ่ายท้องดีมากนะคะโกโบอันนี้เขาทำสำเร็จรูปนะคะเราจะซื้อกลับบ้านสลัดโกโบนะคะไม่ต้องทำอันนี้ให้เสียเวลาอืมอืมอร่อย
うん。
อืมอันนี้ผักก็มีประมาณนี้อ้าว忘れたลืมไปอันนี้これなんでいいですか忘れた
菜の花。
นาโนฮานะอันนี้น้ำผัดผัดน้ำมัน
入れてごらん。
อืม
はい。
今ですか
うん。
โอ้มาโชว์ได้เหรอいっぱいค่ะฮะไม่มีที่ใส่แล้วอ่ะอืมอืมค่ะโอ้เมื่อกี้ลืมไอ้นั่นอะไรนะแฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์สกนะ
うん。
どこどこどこハンバーガー魚これ美味しいよ。これこれこれあそこ外うん外外あります。
わかんない。これくんちゃんのですよ。
ฮะ
これくんちゃんのですよ。
แฮมเบอร์เกอร์魚
あなたの後ろ下にありますよ。
ไหนどこแฮมเบอร์เกอร์魚どこ
ハンバーガー。うん。
外
うん。
แฮมเบอร์เกอร์魚แฮมเบอร์เกอร์魚นะคะ
うん。
อืมมีแฮมเบอร์เกอร์สกนะด้วยมีอ่าเป็นแฮมเบอร์เกอร์ปลานะคะระหว่างคอยแฮมเบอร์เกอร์ปลาอืม อืม อืม แฮมเบอร์เกอร์ปลามาแล้ว
はい。
อืมข้าวต้ม ลดราคาค่ะยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แฮมเบอร์เกอร์ปลา นี่นี่เดี๋ยวมาแบ่งกันทานคนละครึ่ง เพราะว่า หุงข้าวไม่ทัน
うん、だよ。
อ่ะเดี๋ยวโซ อันนี้เดี๋ยวแฮมเบอร์เกอร์ปลาเดี๋ยวมาแบ่งกันคนละครึ่ง หุงข้าวไม่ทันนี่ อันนี้ลดเหลือ ร้อยยี่สิบเก้า จุดหกศูนย์ เยนนะคะ นี่แฮมเบอร์เกอร์ปลา รุ่นนี้กันนะคะเป็นปลาทอดนะคะ นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะมื้อนี้ ควันขโมงโฉงเฉง ค่ะก็เดี๋ยวขอตัวทานข้าวกันนะคะอ่าเดี๋ยวขอแกะนี่ทานด้วย ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ โอ้มีสปาเกตตี้ด้วยเหรอโอ้นารุโฮโด อืม